ปัญหาของกลุ่มสตรีบ้านนาโพ ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อหมดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวในแต่ละปีแล้ว ส่วนใหญ่จะไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของแต่ละครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่ด้วยความอุตสาหะของกลุ่มสตรีแม่บ้านรุ่นใหม่ ก็เริ่มรวมตัวกันเพื่อหาอาชีพเสริม เพื่อแบ่งเบารายจ่ายให้กับครอบครัวและได้ร่วมกันไปศึกษาดูงานการทำเตาถ่านเศรษฐกิจที่ผลิตจากปูนซีเมนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
จุดเริ่มต้นก็คือจากที่เราได้ทำนาทำไร่อย่างเงี้ยค่ะ จากทำนาเสร็จก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็มองหารายได้มาเสริมครอบครัว ก็เลยมีญาติที่ทำผลิตเตานี้อยู่ก็เลยชวนกันไปดู แล้วคิดว่าผู้หญิงก็ทำได้อย่างนี้เราก็เลยรวมตัวกัน แล้วก็ออกเงินหุ้นกัน มาซื้ออุปกรณ์มาผลิต แล้วก็นำไปขายในชุมชนค่ะ
จากการรวมกลุ่มของกลุ่มสตรีในชุมชนเพียง ห้า คน และออกทุนกันเล็กน้อย และเริ่มต้นการผลิตเตาถ่านจากปูนซีเมนต์ตามแม่แบบที่ได้ศึกษาดูงานมา ซึ่งเตาถ่านที่ผลิตนั้นกลายเป็นสินค้าที่ได้รับความชื่นชมจากผู้ใช้ ทั้งความคงทน ความสวยงาม และราคาที่ย่อมเยา และกลายเป็นความนิยมของคนในพื้นที่จนผลิตไม่ทันแต่ด้วยเป็นโอกาสที่ดีมากที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีเงินทุนหมุนเวียนให้กลุ่มสตรีกลุ่มนี้ได้กู้ยืมเงินในดอกเบี้ยที่ต่ำ เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มได้มีศักยภาพในการผลิตเตาถ่านได้มากขึ้น โดยได้กู้ยืมเงินมาจำนวน สองแสน บาท กลายเป็นพลังในการต่อยอดให้กลุ่มสามารถผลิตเตาถ่านได้มากขึ้น เพียงพอกับความต้องการของตลาด
ทำประมาณได้หนึ่งเดือนกว่าๆค่ะ ผลตอบรับของเขาก็มันดีขึ้นนะคะ เราก็เลยมองหาทุนเสริม เพื่อมาซื้ออุปกรณ์เพิ่ม ค่ะ ก็จะมี คณะขับเคลื่อนคือคุณชวีวรรณ คูณมีนะคะ เป็นคณะขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลนาโพนะคะ ก็มาแนะนำให้เข้าไปกู้เงินของกองทุนบทบาทสตรีของอำเภอค่ะ ก็เลยเข้าไปที่พช.ก็พัฒนากรกับพัฒนาชุมชนเขาก็แนะนำให้กู้ ของเป็นเงินหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้มา สองแสนค่ะ ก็เอามาลงทุนมาซื้ออุปกรณ์ แล้วก็ ผลิต แล้วก็ ผลตอบรับของเราก็ผลิต ออเดอร์มาเยอะ สินค้าเรามันคุณภาพดีแล้วก็ฝีมือได้ ทำออกมาสวยลูกค้าก็ชอบ ก็ได้จ้างแรงงานในชุมชนเพิ่มค่ะ
ด้วยการวางแผนการใช้เงินทุนก้อนนี้อย่างเป็นระบบและมีประโยชน์มากที่สุด กลุ่มสตรีบ้านนาโพได้แบ่งสัดส่วนเงินออกอย่างชัดเจน ทั้งจัดไปซื้ออุปกรณ์ในการผลิตเตา และแบ่งไปจ้างแรงงานซึ่งเป็นคนในชุมชน ซึ่งสามารถสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วย และยังมีการบริหารจัดการเป็นสัดส่วนในการชำระหนี้คืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งสามารถใช้เงินคืนกองทุนได้อย่างคล่องตัวไม่เกิดปัญหาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็คือการใช้หนี้เราก็จะแบ่งกลุ่มแบ่งแบ่งแบ่งจ่ายก่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยค่ะ เขาจะแบ่งจ่ายเป็นหกเดือนการชำระคือหกเดือนครั้งหนึ่ง กลุ่มเราก็ตกประมาณเดือนเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ สามหมื่น หักค่าเฉลี่ยออกแล้ว แล้วก็แบ่งจ่ายคือเก็บไว้ก่อนเก็บไว้แล้วก็หกเดือนคือจ่ายครั้งหนึ่งการใช้หนี้ก็คือตอนนี้ก็ยังคล่องอยู่อยู่ในสภาพคล่องอยู่ค่ะ
ด้วยคุณภาพที่ดีของเตาถ่านเศรษฐกิจของกลุ่มสตรีบ้านนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร กลายเป็นจุดเด่น ทำให้สินค้าได้ถูกบอกต่อไปยังกลุ่มผู้ใช้ สามารถขยายฐานลูกค้าออกไปยังตำบลต่างๆ และตามร้านค้าส่งในอำเภอเป็นจำนวนมาก ประกอบกับมีช่องทางการจำหน่ายทางออนไลน์ จนมีออเดอร์เข้ามาต่อเนื่องตลอดทั้งปี โดยกลุ่มได้มีการตั้งราคาขายส่งและขายปลีกแตกต่างกัน ทำให้มีกลุ่มลูกค้าในหลายฐานรับไปจำหน่ายต่อจนปัจจุบันกลุ่มสตรีบ้านนาโพ สามารถทำรายได้ให้กับครอบครัวจากการผลิตเตาถ่านเศรษฐกิจ เมื่อหักต้นทุนทั้งหมดแล้ว ยังมีเงินเหลืออย่างน้อยครอบครัวละ ห้าพัน บาทต่อเดือน
พอเรามาทำอย่างนี้เราก็มีรายได้เข้าเป็นเดือน จากการที่เราส่งออกส่งสินค้าเราไป ตกเฉลี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าครอบครัวละ ห้าพัน บาทอย่างนี้ได้แน่นอนไม่ต่ำค่ะต่อเดือนแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น จากการทำไร่ทำนา อีกอย่างหนึ่งสตรีเราก็มีคุณค่าสามารถทำงานเป็นหาเงินเป็นเข้าครอบครัวได้
กลุ่มสตรีบ้านนาโพอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เป็นตัวอย่างกลุ่มที่ประสบความสำเร็จ จากการได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานีทำให้กลุ่มสตรีชุมชนนี้มีความเข้มแข็งสร้างรายได้ กลายเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดี และเป็นตัวอย่างกลุ่มสตรีอื่นๆนำไปเป็นแบบอย่างในการสร้างรายได้ และลดความเหลื่อมล้ำในชุมชนได้